คริสเตียน เอริคเซ่นกลับมาเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วง สองถึงสาม นัดที่ผ่านมา เนื่องจากผลงานที่โดดเด่นของเขาในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับฟอร์มของเขาในระยะนี้ หนึ่ง การคุมเกมและสร้างโอกาสในแดนกลาง เอริคเซ่นเป็นหัวใจสำคัญในการเชื่อมเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการผ่านบอลที่แม่นยำ และการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด เขาสามารถควบคุมจังหวะเกมได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุก หรือการเล่นบอลจากแนวลึก เพื่อเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมในการทำประตู ในเกมกับคู่แข่งที่กดดันสูง เขายังสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ดีโดยไม่เสียบอลง่ายๆ สอง ความสามารถในการเปิดบอลและแอสซิสต์ แม้ว่าเอริคเซ่นจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ทำประตูได้บ่อยครั้ง แต่เขามีบทบาทในการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมมากมาย โดยเฉพาะในการเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษและการผ่านบอลในแดนอันตราย ซึ่งนำไปสู่โอกาสการทำประตูมากขึ้น แม้ว่าอาจยังไม่มีแอสซิสต์ที่ชัดเจนในช่วงนี้ แต่ก็เห็นถึงการมีส่วนร่วมในเกมรุกที่โดดเด่น สาม ประสบการณ์และความนิ่ง สิ่งที่เอริคเซ่นเพิ่มเข้ามาในทีมไม่ใช่แค่ทักษะด้านเทคนิคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประสบการณ์ในการเล่นระดับสูง และการตัดสินใจที่ดีในสถานการณ์ยากๆ ทำให้เขาสามารถประคับประคองทีมในช่วงเวลาที่สำคัญของเกมได้เป็นอย่างดี สี่ บทบาทในการช่วยเกมรับ นอกจากเกมรุก เอริคเซ่นยังมีส่วนช่วยเกมรับอย่างมาก ด้วยการลงมาซ้อนมิดฟิลด์และช่วยป้องกันเมื่อทีมอยู่ในสถานการณ์อันตราย ความทุ่มเทในส่วนนี้ช่วยให้ทีมมีความสมดุลในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุก ถึงแม้เขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ทำได้ดีที่สุดในเรื่องเกมรับก็ตาม สรุปในภาพรวมแล้วนั้น เอริคเซ่นยังคงเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยการทำหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางอย่างมีประสิทธิภาพและมีส่วนช่วยทีมในหลาย ๆ ด้าน